จากตรงชั้นนี้ไปนะคะ เราจะขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นค่ะ เขาบอกว่าข้างบนจะมีสกายวอล์กอู้ดอกอะไรนี่ สีเหลืองสวยมากค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย คือขึ้นเขานี้ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ รถนี่แบบแหงนหน้าขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ เรานอนเอนขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มีที่จอดรถที่จอดรถ คือจะจอดรถได้ตลอดเส้นทางนี้ มีร้านอาหารอยู่ข้างบนด้วยนะคะ
แม่จัดป้ายสีเหลืองด้วย
ขึ้นทางไหนทางนี้เหรอ
ห้ามออก
ฮะทางขึ้นเหรอโอ้ไม่ใช่
ทางลงไหมไม่ไปทางนี้ค่ะ
อ๋อ
ตรงไปทางนี้ โอ้โห ดูบรรยากาศฝั่งนั้นพี่บอลดูขวามือสวยมาก
นี่ป้ายตรงนั้นด้วย ว้าว
นี่ค่ะ
อ๋อขึ้นไปบนข้างบนจอดข้างบนได้
มาอีก
เราเจอน้ำพุแล้วก็ตรงไป
โอ้
เดี๋ยวรอคันนี้ก่อนนี่ที่จอดรถไปทางนี้
ว้าว
เออนั่นน่ะขึ้นไปข้างบน
ค่ะ โอ้มีน้ำพุพุ่งพวยอยู่ตรงนี้นะคะ รถคันนี้เขาจะถอยเข้าจอดเขาจะเข้าได้ไหมเอ่ย ไปค่ะ น้ำพุพุ่งทะยานสูงเลยสวยด้วยค่ะ นี่เริ่มเห็
ทางลงอ๋อมันลง
นดอกไม้แล้วค่ะ
โอ้ นอนไปเลยทีนี้
ว้าว
ดันขึ้นแบบว่า
น้ำพุสูงมากเลยอ่ะ ใช่ โอ้
นี่ค่ะ โอ้ จะเป็นแยกเป็นโซนเนาะ มีไม้น้ำไม้บกไม้อะไรนี่ค่ะ
โอ้ยอยากเข้าในโรงเนี้ย
เดี๋ยวครับไปจอดรถข้างบนไปจอดรถข้างบน
นี่ค่ะ
จะบอกในนั้นมีไดโนเสาร์อะ
เออ
ไดโนเสาร์ที่บอกในนั้นมีไดโนเสาร์
จีวาไม่ใช่แล้ว
เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น
แต่ว่าจะ
ที่จอดรถเขาชี้ขึ้นไปข้างบนนู้นค่ะ นี่ค่ะ เราขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ
ทำไมเขาเขียนว่า
นี่ค่ะ หาที่จอดรถเจอแล้ว วันนี้เที่ยวอย่างเดียวข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเรา ใช้เวลาเดินทาง
ได้กินลำท้องแล้ว
ลูกบอกว่าได้กินขนมรองท้องแล้วผอมก็วันนี้ละค่ะ โอ้อยู่ตรงนี้มีของขายเยอะแยะเลยจี นี่ร้านจำหน่ายพันไม้ค่ะพ่อ ต้นไม้ที่พ่ออยากได้มันจะอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นายอยากซื้อของเล่น
เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนนะคะ เราลงจากรถกันมาแล้วค่ะ นี่คือชั้นที่2นะคะ เราอยู่สูงเท่านั้นนะคะ ปลายภูเขาอีกลูกนึงเลย เราอยู่สูงเท่ากันเลยค่ะ อากาศข้างบนนี้หนาวเย็นมากๆเลยค่ะ นี่คือสวนพฤกษชาตินะคะ สิริกิติ์ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบ รถคู่ใจพามา รถก็สู้คนก็สู้นะคะ วันนี้เดินทางอย่างเดียว เราจะไปดูตรงนี้ค่ะ นี่ข้างล่างนี้นะคะว่าเขามีพันไม้ชนิดอะไรบ้าง เขาจะแยกเป็นโรงไว้นะคะ แยกประเภทของสัตว์พืชแต่ละชนิดไว้ค่ะ ตามโรงต่างๆ
บินได้ด้วย
ไปค่ะ ทีนี้เราไปดูพืชกันค่ะ เมื่อกี้เราชมป่า ตอนนี้เราจะไปชมพืชที่เขาปลูกเพาะเลี้ยงไว้ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นประเภทนะคะ ประเภทน้ำ ประเภทบก ประเภทไม้เลื้อย
ไหนอะ
ไปนี่ค่ะ
ไปกินข้าวก่อนเนาะ
ไม่ค่ะ เข้าช่องตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ เป็นอุโมงค์เลยนะคะนี่ ใหญ่มาก เข้าไปในอุโมงค์นี้ค่ะ อ๋อ เป็นบันไดลงนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยนะคะ ใครไม่ได้มาก็อันนี้แหละค่ะ ดูในคลิปของเราได้นะคะ ค่าเข้าผ่านประตูเข้ามา ผู้ใหญ่ 50 เด็ก อายุต่ำกว่า 12 ปี 20 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินลงมาถึงชั้นที่ 2 ชั้นล่างแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีดอกกุหลาบ ชั้นแรกสวยมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบดอกใหญ่หอมไหมพี่มนต์ไปดูไปดู
เย็นนะ
อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวเย็น แต่พี่มนต์เขาไม่หนาวเลย เพราะเขาไม่ใส่ชุดเสื้อแขนยาวเลย นี่ ดอกแรกคือดอกกุหลาบค่ะ สวยมากเลย ดอกใหญ่ๆ นานาพันธุ์
มือถือเธอน่าจะถ่ายสวยนะหมู อ๋อ
กลิ่นหอมนะคะ ดอกไม้จะมีกลิ่นหอมมากเลย
ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะ
นี่ค่ะ
น้ำหอม
นี่คือจะเป็นดงดอกกุหลาบ
กลิ่นลาเวนเดอร์
โอ้ดอกพันธุ์นี้ดอกใหญ่ นี่ค่ะ กลิ่นหอมด้วย ดอกใหญ่ด้วย นี่ค่ะ ด่านแรกมาก็จะเจอสวนดอกกุหลาบค่ะ ที่ปลูกกันอยู่บนที่สูงมากๆ
ไม่ได้
โอ้ปลูกอะไรก็งามนะมันเย็น
อากาศมันเย็นปลูกอะไรก็งาม โอ้ยดูดอกกุหลาบนั้นเหมือนดอกบัวเลย
กี่องศาตอนนี้
นี่นี่พี่มนต์นี่นี่นี่ดอกนี้ดอกนี้ เหมือนดอกกุหลาบ นี่นี่ดอกกุหลาบ เหมือนดอกบัว ไม่ใช่เหมือนดอกกุหลาบ นี่เหมือนดอกบัวเลยค่ะ ดอกใหญ่มาก
กุหลาบจุฬา
จุฬาอะไร
ลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์อ๋อ
ปะลงไป
นี่ค่ะ
ไปข้างล่างอยากไปนู่น
ไปด่านต่อไปกัน